อืม อันเนี้ย นะคะ อืม อืม แล้วก็ เอามาตำแล้วก็ ใส่มะละกอลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงเลยค่ะ มีปลาร้าใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา มะเขือเทศพริกมะละกอ อืม สวัสดีค่ะ วันนี้อยากกินส้มตำค่ะเพื่อนๆ เก่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะ อร่อยมากค่ะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ มือ ส้มตำนะคะเพื่อนๆส้มตำค่ะเห็นไหมคะ วันนี้จะกิน ขออนุญาตใช้มือนะคะ จะได้ แซ่บ อืม นะคะ แล้วก็ เอามาตำแล้วก็ ใส่มะละกอลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงเลยค่ะ มีปลาร้าใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา มะเขือเทศพริกมะละกอ อืม เห็นไหม นี่เม็ดเป่งมากเลยค่ะ อร่อยด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เป่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะ อร่อยด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่เม็ดเป่งมากเลยค่ะ แซ่บ อืม อืม นี่ค่ะ เป่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะแบบนี้ นะคะ อืม อืม ทุ่งค่ะกิน อ่ะมีผัก ค่ะจะมากินนะคะ วันนี้มีผักด้วยค่ะผัก อ่าไปเก็บมาเมื่อกี้ นี่คือกระถินนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อืม เพื่อน อนุญาตใช้มือนะคะ จะได้ พุ่งเลยค่ะ มีปลาร้าใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา มะเขือเทศพริกมะละกอ อืม อร่อยมาก อืม เก็บมาเยอะเลยค่ะ อ่ากินคนเดียวค่ะ กินคนเดียวนะคะ อยากมากเลยค่ะอยากกินมาก ตำแบบลูกถุงเนี่ย นะคะ อืม อืม เก่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ มือ นะคะ ตำส้มค่ะ ตำมะละกอค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่เม็ดเป่งมากเลยค่ะ ส้มตำนะคะเพื่อนๆส้มตำค่ะเห็นไหมคะ วันนี้จะกินกุ้งค่ะกิน อ่ะมีผัก เก่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะ อร่อยมากค่ะนี่แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมให้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะกุ้งค่ะกิน อ่ะมีผัก เก่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะ กินกับเส้นค่ะเส้น เส้น บะหมี่ค่ะบะหมี่ บะหมี่ลวกมาเรียบร้อย เก่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะเก็บมาเยอะเลยค่ะ อ่ากินคนเดียวค่ะ กินคนเดียวนะคะ อยากมากเลยค่ะอยากกินมาก ตำแบบลูกทุ่ง อนุญาตใช้มือนะคะ จะได้ เก็บมาเยอะเลยค่ะ อ่ากินคนเดียวค่ะ กินคนเดียวนะคะ อยากมากเลยค่ะอยากกินมาก ตำแบบลูกทุ่ง ขออนุญาตใช้มือค่ะ มือ อร่อยด้วยกันค่ะเพื่อนๆ พอแค่นี้ค่ะ ไม่มี เครื่องอย่างอื่นเลย อืม กุ้งค่ะกิน อ่ะมีผัก คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมให้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยมากค่ะ เก่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะ เห็นไหม นี่เม็ดเป่งมากเลยค่ะ อืมพอแค่นี้ค่ะ ไม่มี เครื่องอย่างอื่นเลย อืม กินกับเส้นค่ะเส้น เส้น บะหมี่ค่ะบะหมี่ บะหมี่ลวกมาเรียบร้อย อืม เก่งมากๆเลยเห็นไหม อืม รสชาติจะเป็นเหมือนสตอค่ะทุ่งค่ะ กิน อ่ะมีผัก เพื่อน อนุญาตใช้มือนะคะ จะได้ แซ่บ อร่อยค่ะนึกอยากกินเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยากกินส้มตำค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตใช้มือค่ะ มือ อร่อยด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ